สวัสดีครับทุกคนผม sweetpea ตอนนี้เราก็อยู่เกม Genshin Impact นะครับ วันนี้นะ วันที่ลงคลิปนะก็น่าจะเป็นวันที่แพ็คนี้เข้าพอดีนะ นั่นก็คือแพ็คใหม่นะแล้วก็กิจกรรมใหม่เข้ามาพร้อมกันเลย ใน patch ผมเรียกยังไงดีอะเป็น patch กลาง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ยังไม่ขึ้น หนึ่งจุดสอง แต่ก็เป็น patch ช่วงกลางๆ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ วันนี้เราจะมาพูดถึงทั้งกิจกรรมใหม่ กาชาใหม่ แล้วก็ quest ใหม่นะ มีข้อมูลค่อนข้างเยอะที่จะเข้ามาให้เราเล่นใน patch นี้นะ เพราะงั้นมาดูกันนะครับ โอเค จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เรามาคุยกันเลย อันแรกที่จะคุยกันก็คือการอธิษฐานนะ หรือว่า wish นะครับ เรียกง่ายก็คือกาชานะครับ กาชาใหม่ที่เข้ามา แน่นอนทุกคนน่าจะเคยเห็นรูปนี้หลายครั้งแล้วนะครับ จงหลีนะ เป็นที่นิยมของหลายๆคนนะครับ จะเข้ามาในกาชาแพ็คนี้นะครับ โดยที่มาพร้อมกับลูกน้อง <laughs> เรียกลูกน้องได้ไหม ตัวสี่ดาวนะครับ อีกสามตัวก็คือตัวดาบใหญ่ทั้งสามตัวเลยนะครับ มีสามธาตุก็คือเลเซอร์เป็นสายฟ้านะครับ ฉงหยินเป็นตัวน้ำแข็งดาบใหญ่ แล้วก็น้องซินเหยียน มีหลายคนบอกว่าให้อ่านแบบนี้นะครับ ตัวซินเหยียนเนี่ยเป็นตัวดาบใหญ่ไฟนะครับ หลายๆคนบอกว่าเป็นตัว deluxe เวอร์ชันสี่ดาวเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ confirm นะว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้วก็ถ้าใครอยากคุยกันเนี่ยก็บอกได้นะครับ เราอาจจะมาคุยกันเรื่องตัวนี้เป็นพิเศษเลย แต่ในคลิปนี้ผมขอพูดรวมๆแล้วกันนะว่าแพ็คนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันน่าเปิดไหมนะครับ หรือว่ามันเป็นยังไง เอารายละเอียดให้ครบก่อนนะครับ สำหรับแพ็คนี้หรือว่ากาชานี้เนี่ยจะเข้ามาในวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง หรือว่าวันนี้นะสำหรับวันที่ลงคลิปนะครับวันนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบสอง โดยที่จะเข้ามาในเวลาหกโมงเย็น ยู ที ซี บวกแปดนะ ก็คือถ้าเทียบเป็นเวลาบ้านเราก็จะเป็นห้าโมงเย็นนะครับ ในวันนี้ห้าโมงเย็น โดยนะจะอยู่ไปสามสัปดาห์จนถึงวันที่ยี่สิบสอง เวลาบ่ายสามโมง ยู ที ซี บวกแปด ก็คือประมาณบ่ายสองโมงของวันที่ยี่สิบสองนะครับ ช่วงก่อน patch หนึ่งจุดสอง เข้าพอดี เพราะว่าถ้าใครจำได้นะครับ ที่ตัวมิโฮโยะทำ roadmap ออกมาเนี่ย patch หนึ่งจุดสอง จะเข้ามาในช่วงนี้พอดีครับ น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสามมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะเข้ามาก่อนคริสต์มาสนะ เพราะฉะนั้นนะกาชาอันนี้ก็จะอยู่ไปยาวจนถึง patch หนึ่งจุดสอง เข้ามาเลยนะ ก่อนหน้านั้นที่มันจะหมดนะ เราก็คงได้เห็นแล้วแหละว่าใครจะมาใน patch ต่อไป จะเป็นเสี่ยวหรือเปล่า หรือจะเป็นอัลบิโด จะเป็นตัวอื่นหรือเปล่า เรายังไม่รู้นะ ก่อนที่จะคุยกันเรื่องว่าแพ็คนี้น่าเปิดไหม ผมขอพูดอีกนิดนึงได้ไหมครับ เรื่องอีกแพ็คหนึ่งที่เข้ามาพร้อมกัน แน่นอนมันมีแพ็คตัว unit แล้วใช่ไหม character แล้ว มันก็จะมีแพ็คตัวของอาวุธมาด้วยนะครับแพ็คอาวุธนะครับสรรสร้างเซียน หรือว่าเป็นแพ็คอาวุธที่เข้ามาพร้อมกับตัวของจงหลีเนี่ย จะเป็นแพ็คอาวุธที่มีอาวุธใหม่สองอันเลยนะห้าดาวใหม่สองอัน นั่นก็คือดาบใหญ่แล้วก็หอกนะครับ ดาบใหญ่ธาตุหินแล้วก็หอกธาตุหิน เอฟเฟกต์เคยพูดไปแล้วในคลิปล่าสุดไปดูได้นะครับ ในคลิปของจงหลี ซึ่งหอกกับดาบใหญ่น่าจะเป็นเอฟเฟกต์เดียวกันนะครับ ส่วนของสี่ดาวที่จะเข้ามาในแพ็คนี้นะนั่นก็คือธนูฟาวเนียสนะ แล้วก็ตัวหอกดราก้อนเบนตัวดาบเล็กหรือว่าดาบสั้นธรรมดานะครับ ไลออนรอ ดาบใหญ่เดอะเบล แล้วก็สื่อเวทนะครับ ฟาวเนียสโคเด็ก สำหรับแพ็คนี้นะก็จะเข้ามาในเวลาเดียวกันเลยกับแพ็คของจงหลีนะ ก็คือห้าโมงเย็นของวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ยาวจนถึงวันที่ยี่สิบสอง เวลาบ่ายสองโมง สำหรับพวกกิจกรรมแจกเพชรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงนะครับในคลิปนี้แหละ แต่ว่าเราขอมาคุยกันก่อนนะ เพราะหลายๆคนน่าจะเกิดคำถามนะครับหลังจากที่เห็นสองแพ็คนี้เฮ้ยเราน่าเปิดขนาดไหนนะแต่ละแพ็คผมขอพูดในแพ็ค character ก่อนละกันนะแพ็ค character นะครับจงหลีแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปล่าสุดนะผมขอสรุปง่ายๆเลยสำหรับคลิปล่าสุดนะครับก็จงหลีเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้าง all round หรือว่าทำได้หลายอย่างมากนะครับเป็นได้ทั้ง ดี พี เอส หลักเป็นได้ทั้งตัว burst นะครับโดยที่ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นตัว burst ค่อนข้างมากกว่า แต่ถ้าใครอยากจะเอาไปทำเป็น ดี พี เอส หลักก็สามารถทำได้ไม่แย่เลยครับแล้วก็เป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องเติม Constellation หรือว่ากลุ่มดาวเยอะนะครับใช้ ซี ศูนย์ ก็สามารถเก่งได้ไม่จำเป็นต้องแบบหาเยอะมากไม่ต้องจ่ายเงินให้มันเยอะมาก อันนี้คือข้อดีของตัวจงหลีหรือว่าตัวห้าดาวในแพ็คนี้ที่ผมสรุปมาจากคลิปล่าสุดนะถ้าใครอยากฟังเต็มๆไปฟังในคลิปล่าสุดได้นะแต่หลายๆคนน่าจะรู้นะว่าถ้าให้ผมแนะนำว่าเราควรจะเปิดแพ็คนี้ไหมเนี่ยผมจะแนะนำเสมอนะว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เติมเยอะหรือว่าไม่ได้ต้องการตัวห้าดาวจริงๆนะแบบก็เอออยากจะเติมได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ต้องดูตัวสี่ดาวด้วยนะเพราะว่าการเปิดแพ็คกาชานะตัวสี่ดาวจะเป็นตัวที่เราได้เยอะที่สุดนะเยอะมากๆก็คือสามตัวนี้นะเราดูด้วยว่าสามตัวนี้เนี่ยเราต้องการขนาดไหนถ้าสมมติมันเป็นตัวที่เราอยากได้เนี่ยมันก็น่าเปิดมากๆครับเรามาดูไปทีละตัวกันเลยเลเซอร์นะครับแน่นอนเลเซอร์เนี่ยเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างเก่งนะมันเป็นตัว damage หลักที่ดีมากๆนะไม่ว่าจะเล่นตอน Constellation ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หกคือมันดีหมดเลยอะยิ่งเอาไปเท่าไหร่มันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ด้วยความที่เลเซอร์นะเป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่พลิกแพลงมากนะมันเป็นตัวเหมือนแบบเอาตัว support เข้ามาเสริมมันแล้วก็ให้มันเป็นตัว damage ยืนอยู่คนเดียวกด skill แล้วก็ใช้ skill คนเดียวอะไรประมาณนั้นคือมันเล่นค่อนข้างง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาผมคิดว่าถ้าใครยังไม่มีตัว damage หลักการเปิดหาเลเซอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน ดี พี เอส ที่ดีที่สุดในเกมแล้วมั้งสำหรับผมนะแต่นี้ต้องบอกก่อนนะว่าคำว่าดีที่สุดหมายถึงการจ่าย ดี พี เอส หรือว่าการจ่าย damage นะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเล่นยังไงนะคือถ้าใครชอบวิธีการเล่นแบบอื่นไม่ชอบดาบใหญ่อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ชอบนะแต่อันนี้พูดถึงการจ่าย damage ของตัวเลเซอร์มันเป็นตัวที่จ่าย damage ค่อนข้างแรงนะครับขยับมาที่ตัวฉงหยินหรือว่าตัวไอติมของเรานะครับดาบใหญ่น้ำแข็งนะก็เป็นตัว support ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันทำให้เพื่อนนะครับสามารถตีเป็นตัวน้ำแข็งได้ผมอาจจะพูดตัวนี้ได้ไม่เยอะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมไม่ได้ไม่เคยได้ตัวนี้เลยนะครับคือผมไม่เคยได้ตัวฉงหยินเลยเพราะงั้นเนี่ยผมน่าจะไม่สามารถพูดได้เยอะว่ามันดีขนาดไหนนะแต่ว่าเท่าที่ผมดูคนอื่นเล่นมาแล้วก็เท่าที่อ่าน skill มันเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับน่าเอามาเล่นโดยเฉพาะนะมันเข้ามาอยู่ในแพ็คนี้แพ็คเดียวกับคู่หูอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆถ้าเล่นกับมันนั่นก็คือเลเซอร์ครับคือสองตัวนี้เนี่ยมันเป็น combo ที่ดีมากๆตัวหนึ่งสามารถใช้ skill ทำให้ตีเป็นน้ำแข็งได้อีกตัวหนึ่งสามารถใช้สายฟ้าและเรา combo กัน ทำให้เกิด superconduct แล้วเลเซอร์เนี่ย damage มันมาจาก physics damage นะครับทำให้การตีของเลเซอร์เนี่ยแรงขึ้นไปอีก คือมันค่อนข้าง combo กันดีอะสองตัวนี้ ผมเลยมองว่ามันเป็นการจับคู่ที่ดีมากๆ โดยเฉพาะใครที่แบบเอ้ยเปิด ไอ ดี ใหม่ แล้วอยากจะได้ combo ดีๆ ตัว damage กับตัว support ที่มันเข้ากันดีๆเนี่ย ผมว่าแพ็คนี้น่าสนใจมากๆนะครับ หลายๆคนอาจจะฟัง สอง ตัวแรกแล้วเฮ้ยมันน่าเปิดแล้วเนี่ย มาฟังตัวที่ สาม กันครับ ตัวซินเหยียนหรือว่าตัวน้องกีตาร์ไฟของเรานะครับสำหรับตัวนี้นะผมก็ขอพูดตรงๆอีกทีหนึ่งว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวมันจะดีขนาดไหน คือหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเอาไปทำเป็น ดี พี เอส ได้นะ แต่โดยส่วนตัวนะผมยังมองว่ามันเป็น sup อยู่ มันเป็นตัว sup ที่อาจจะไม่ได้ต่างกับน้องแมวมาก อาจจะจ่าย damage เพิ่มขึ้นมาจากน้องแมวหน่อยนึง แต่ว่าเอาความ heal น้อยลงอะไรประมาณนั้น เท่าที่ผมดูผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ดีได้นะ แต่ผมก็ยังไม่ขอฟันธงแล้วกันนะว่าตัวนี้มันน่าใช้ขนาดไหน น่าเปิดหาขนาดไหน เอาเป็นว่ามันเป็นตัวดาบใหญ่ไฟที่น่าสนใจ ถ้าใครอยากจะเปิดแพ็คนี้แบบคุ้มๆ แล้วไม่รีบมากเนี่ย ก็อาจจะรอคนอื่นทำรีวิวสำหรับตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วดูจากหลายๆเจ้า ดูว่าเราไปทำเป็น carry เราไปทำเป็นตัว support เนี่ย มันออกมาเป็นยังไง แล้วถ้าเราชอบมันหรือว่าเรารับได้เนี่ย ก็สามารถเปิดได้เลย เอาตรงๆ คือผมคิดว่าแพ็คนี้นะเหมาะกับคนที่สร้าง ไอ ดี ใหม่ หรือว่าคนที่ยังไม่ได้มีทีมสองนะ เพราะว่ามันแน่นอนแหละมันมีเลเซอร์นะครับ ก็คือเป็นตัว damage หลัก แล้วก็มีตัว sup อีก สอง ตัวที่น่าจะเอามา sup เลเซอร์ได้นะครับ เพราะงั้นผมคิดว่ามันสมควรที่จะเอาไปเปิดแบบตอนที่ยังไม่ได้มีตัว damage หลักนะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กัน damage หลักเรามีได้แค่ สองสาม ตัวไม่เกินนั้นนะ เพราะว่าถ้ามีเยอะกว่านั้นมันทับตำแหน่งกันแล้วมันไม่สามารถเอาไปเล่นได้ ตอนนี้ content ที่เราสามารถเล่นตัว damage หลักได้ก็คือตัว Abyss นะ ซึ่ง Abyss เราเนี่ยทำ damage หลักได้ สอง ตัว แล้วเอาลง สอง ทีมมันก็เยอะเกินพอแล้ว เพราะงั้นผมเลยคิดว่าการที่จะเปิดแพ็คนี้เนี่ยก็คือตอนที่เราไม่มี damage หลัก ผมคิดว่าน่าจะดูเหมาะที่สุดนะครับ อันนี้คือพูดถึงความเหมาะสมนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบหรือว่าแบบใครอยากเปิดหาตัวชงวิน ใครอยากเปิดหาน้องกีตาร์ใครอยากเปิดหาพี่จง หรือแม้แต่เลเซอร์ก็ตามนะ คือถ้าไม่ได้แบบอยากได้ตัวอื่นแต่อยากได้ตัวเดียว แล้วเราต้องการมันจริงๆอ่ะ ผมก็ยังผมก็ยังสนับสนุนให้เปิดหานะ เพราะว่าการที่มันมี rate up อ่ะ มันน่าเปิดอยู่แล้วครับ คือถ้าเราต้องการมันอ่ะ ยังไงเราก็ควรเปิดหาตอนนี้ เพราะมันเป็นตอนที่เราสามารถหามันได้ง่ายที่สุดแล้ว อย่างผมตอนนั้นที่ผมเปิดตัวแพ็คน้องเบียว เพราะผมรู้นะว่าผมอยากได้ตัวน้องเบียวให้มัน สี่ หก ครบๆอะไรประมาณนั้น แต่หลายคนที่แบบอยากรอพวกนี้ รอสามตัวนี้อยู่หรือว่ารอพี่จงอยู่เนี่ย ก็เปิดได้เลยครับ คือถ้ารออ่ะ ถ้าเป็นตัวที่เราชอบอยู่แล้วอ่ะ ผมแนะนำว่าเปิดเลย แต่ถ้าพูดถึงความเหมาะสมความคุ้มค่า ผมคิดว่าแพ็คนี้เนี่ยมันน่าสนใจสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีทีมสอง คือถ้าใครไม่มีทีมสองอ่ะ ผมแนะนำว่าเปิดแพ็คนี้แหละ ดีมากๆ โอเค จบจากแพ็ค character นะ มาดูที่แพ็คอาวุธ แพ็คอาวุธเนี่ยน่าเปิดขนาดไหน <laughs> สำหรับแพ็ค character นะ ผมขอพูดตรงๆเลยนะว่า มันไม่น่าเปิดเลยอะสำหรับสี่ดาวนะ คือสี่ดาวมันไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ ผมเข้าใจนะว่ามีหลายๆคนใช้ Favonius Warbow ใช้ Codex ใช้ The Bell ใช้ Lion's Roar ใช้ Dragon's Bane คือ มันก็สามารถใช้ได้แต่มันไม่ใช่อาวุธสี่ดาวที่น่าสนใจขนาดนั้นสำหรับผมนะ เหมือนแบบมันใช้ได้กับบางตัว แล้วบางตัวมันก็ใช้ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วย ถึงหลายๆคนจะบอกว่าเราอยากได้หอก มันก็ยังไม่แน่ใจอีกว่าเราจะได้หอกใช่ไหมครับ เพราะถ้าเราได้ห้าดาว ถึงจะไม่หลุด rate เราก็ยังต้องมาลุ้นอีกว่าเราจะได้ดาบหรือเราจะได้หอก ซึ่งดาบใหญ่ตอนนี้นะดาบใหญ่ธาตุหินเนี่ยมันไม่มีใครใช้ครับ คือตัวโนเอลใช้มันก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้น โอเคแหละ ถ้าใช้กับโนเอลมันก็อาจจะดีแหละ แต่ว่าโนเอลมันก็ต้องบิวไง ถ้าใครบิวโนเอลผมก็ยังไม่แนะนำด้วยซ้ำว่าให้มาเปิดแพ็คนี้ เพราะมันดูลำบากไปหน่อย เพราะว่าตัวสี่ดาวอาวุธเนี่ย มันดูไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผม อันนี้คือพูดจากส่วนตัวเลยนะ พูดแบบใจจริงเลยนะ ถ้าใครคิดว่ามันดีหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลที่ผมอาจจะมองไม่ออกเนี่ยแชร์กันได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวคือผมไม่แนะนำให้เปิดนะ ยกเว้นจะเป็นแบบวานจริงๆ คืออยากจะเติมหาหอกจริงๆ อยากจะแบบให้พี่จงได้หอกที่ดีที่สุดของเขาอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าโอเคแหละมันเปิดได้นะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมคือคนที่เป็น free to play หรือแม้กระทั่งคนที่แบบเติมนิดหน่อย เติมไม่เยอะ เติมกลางๆอะไรเงี้ย ผมยังไม่แนะนำให้เปิดแพ็คนี้นะ เอาจริงๆ คือ มันยากเกินไปอ่ะ มันดูไม่ได้มีอะไรไปใช้ได้ขนาดนั้นเลยอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมจริงๆนะ โดยเฉพาะอาวุธ คือพวกตัวละครเนี่ย ผมยังหาข้อมูลนะ หาข้อมูลว่า เอ้ย ตัวเนี้ย damage มันทำได้ขนาดไหน หรือว่าตัวเนี้ยมัน support คนอื่นได้ขนาดไหน แต่ว่าอาวุธเนี่ย พูดตรงๆนะ ไม่ได้หาข้อมูลเลยว่าอันไหนมันทำอะไรได้ขนาดนั้น อ่ะ ผมรู้แหละว่าอันเนี้ยมันทำอะไรได้ อันนี้มันทำอะไรได้ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจ่าย damage ได้เร็วขนาดไหน มันเอาไปใส่ให้ตัวอะไรแล้วมันจะดึงพลังของตัวนั้นออกมาได้ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าโดยส่วนตัวคืออาวุธพวกนี้ผมไม่เคยเห็นใครใช้จริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะครับ ก็มีแหละอันที่มันดีนะครับ อย่าง Lion's Law เนี่ยก็เป็นดาบที่ดีมากๆอันนึง คือค่อนข้างดีเลยแหละ แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะไม่ได้อีกสี่อันน่ะ เพราะงั้นก็แล้วแต่เลยนะว่าจะเปิดไหม แต่สำหรับผมคือ โอเค พูดถึงเรื่องแพ็กกาชาจบไปแล้วนะ เรามาพูดถึงกิจกรรมนะที่จะมีการแจกเพชรนะ หลายๆคนรอกิจกรรมพวกนี้อยู่นะ อย่างผมก็ผมก็รออยู่ เพราะผมก็เก็บเพชรไปเรื่อยๆนะ ชื่ออ่ะอย่างที่บอกผมเคยพูดไปแล้วนะ ผมจะไม่เปิดแพ็คพวกนี้นะ เพราะว่าผมตัวผมครบแล้วนะ ผมไม่ได้มีอะไรที่จะต้องการเพิ่มในทีมแล้ว เพราะงั้นแม้กระทั่งแพ็คจงหลีหรือว่าแพ็คอาวุธที่เอาเอาจริงๆตอนนี้ผมต้องการของเพิ่มผมก็ไม่เปิดนะ แต่ว่าถึงมันจะดีผมก็ไม่เปิดนะ เพราะผมไม่มีอะไรต้องการแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังเก็บเพชรไว้เรื่อยๆอยู่นะ เผื่อในอนาคตผมมีตัวที่ผมอยากได้จริงๆ ผมจะได้เปิดได้ เพราะงั้นการเก็บเพชรเก็บอะไรเนี่ยก็จำเป็น ผมก็เลยสนใจพวกนี้เป็นพิเศษนะ โดยที่กิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามาอีกสามกิจกรรมนะ จะมีการแจกเพชรทั้งสามกิจกรรมเลยนะ อันแรกคือทดสอบนะ หรือว่าการทดลองใช้นี่แหละ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กัน การที่มีแพ็คใหม่เข้ามา เขาก็ต้องขายของนิดนึงนะ ก็คือเขาจะเอาพวกตัวละครที่มันอยู่ในแพ็คเนี่ยมาให้เราทดลองเล่น แล้วก็แจกของให้เรานะโดยที่การทดลองเล่นเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีแค่ตัวห้าดาวนะ ที่ได้ตัว Power Gem หรือว่าเพชรนะ ได้มา ยี่สิบ มั้ง ไม่ได้เยอะมากนะ ก็คือแจกเล่นๆนะ แจกให้เราเข้าไปลองเล่นเฉยๆ แล้วก็ตัวอื่นนะ ก็จะแจกของพวกของอัพตัวของอัพอาวุธอะไรประมาณนั้นนะ ก็ใครที่อยากจะลองเล่นพวกนี้ สามารถมาลองเล่นได้ก่อนนะ ก่อนที่จะซื้อ ก่อนที่จะเติม ถ้ายังไม่รู้ว่าตัวมันดีขนาดไหนหรือเราชอบมันขนาดไหนเนี่ยมาลองเล่นก่อนก็ได้นะไม่ได้เสียหายอะไรได้ของด้วยกิจกรรมนี้ก็สั้นๆนะขอข้ามไปอีกกิจกรรมหนึ่งนะก็คือกิจกรรมล็อกอินหรือว่าแน่นอนเป้าหมายประจำวันนะทุกคนน่าจะเคยเจออันนี้แล้วแหละคือมันง่ายมากนะกิจกรรมง่ายๆเลยครับเข้ามาในเกมกดรับของจบจริงๆผมว่ามันไม่ควรเป็นกิจกรรมด้วยซ้ำนะมันควรเป็น เรื่องทั่วไปในเกมเหมือนเกมอื่นๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเกมนี้ทำเป็นกิจกรรมแต่ก็ยังดีที่เขาให้กิจกรรมมาเรื่อยๆนะก็คืออันนี้หมดกิจกรรมใหม่ก็มาเรื่อยๆกิจกรรมนี้นะจะแจกสามร้อย Primogem นะครับอันเนี้ยเยอะดีนะผมชอบนะสามร้อย Primogem ภายในสิบหกวันนะก็คือมีเวลาสิบหกวัน สิบห้าถึงสิบหก นะครับมีเวลาประมาณนั้นเพื่อเก็บเจ็ดวันนะคือเราต้องล็อกอินแค่เจ็ดวันก็พอนะไม่ต้องล็อกอินทุกวันนะครับแต่ถ้าใครแบบล็อกอินทุกวันอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับได้ครบแน่ๆอยู่แล้วโดยที่นะครับล็อกอินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีวันที่สามเราได้มาหนึ่งร้อย gem แล้วก็วันที่เจ็ดนะจะได้มาสองร้อย gem ระหว่างทางเราก็จะได้พวกโมราพวกของอัพอาวุธพวกของอัพตัวอะไรเงี้ยก็เขาก็ให้มาเรื่อยๆเหมือนกันกิจกรรมสุดท้ายนะครับกิจกรรมที่เอาจริงๆผมไม่รู้เลยว่ามันจะเข้ามานะก็คือกิจกรรม story หรือว่าเป็น quest ใหม่นะครับเป็น quest ชื่อบทแห่งอดีตกาลนะครับของตัวจงหลีนะน่าจะเป็น story quest หรือว่า story ของตัวจงหลีนะครับก็คือเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะได้เล่นเป็นตัวจงหลีด้วยแล้วก็ได้เล่นเป็นตัว Traveler ด้วยนะครับเราก็จะได้รู้เนื้อเรื่องของพี่จงมากขึ้นนะก็จะไปเหมือนกับตัวเนื้อเรื่องของพวกโมนาพวกคลีพวกจีนเวนติอะไรเงี้ยที่เคยออกมาก่อนแล้วแน่นอนใน quest นี้ก็จะให้ทั้ง Primogem ให้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็พวกของอัพอาวุธต่างๆมากมายนะครับในตอนที่ผมอัดเนี่ยไอ้ quest นี้มันยังไม่เข้านะผมขอโทษทีเพราะงั้นผมไม่ได้เอาข้อมูลมาว่าเรามี Primogem เท่าไหร่เราได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ใน quest นี้แต่เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นแล้วผมจะจดไว้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ pin ไว้แล้วกันเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะเผื่อใครจะแบบมาคำนวณไว้ก่อนว่าเออเราได้ อี เอ็กซ์ พี มาเท่านี้เราจะอัพเลเวลไป world หน้าได้ไหมหรือว่าเราอยากได้ Primogem เท่านี้ quest นี้มันมีให้หรือเปล่าอะไรงี้นะพูดข้อมูลกันคร่าวๆแล้วกันนะไอ้ quest นี้หรือว่ากิจกรรมนี้น่าจะอยู่ยาวๆเลยนะคือมันจะเป็น quest story ที่อยู่ไปเรื่อยๆเลยก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งเวลาตีสามบ้านเรานะครับเหมือนกับ quest โมนาอะไรที่พูดไปนะครับไม่ว่าใครจะสมัคร ไอ ดี ตอนไหนเนี่ยถ้าเลเวลถึงก็สามารถเล่นได้เลยนะครับโดยที่คนที่จะสามารถทำ quest นี้ได้เนี่ยต้องอยู่เลเวล เอ อาร์ สี่สิบนะครับคือต้องผ่าน เอ อาร์ ยี่สิบหก มาก่อนเพื่อเปิดใช้ quest ระดับตำนานแต่ว่าต้องมี เอ อาร์ สี่สิบ เพื่อเล่น quest นี้นะ quest ของพี่จงอ๋อแต่อย่าลืมนะว่า quest นี้ต้องใช้กุญแจนะครับไอตัวกุญแจที่เราได้จากคอมมิชชั่นรายวันนะครับซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีครบแล้วแหละคือมีตุนไว้เยอะแล้วแต่สำหรับใครที่ไม่มีนะให้รู้ไว้นะว่ากุญแจนี้เนี่ยมันจะได้จากการทำคอมมิชชั่นรายวันสองวันนะหรือว่าแปด quest พอทำเสร็จแล้วเนี่ยให้เข้าไปกดรับนะมันจะมีการกดรับกุญแจแล้วเราก็สามารถเอาไปเปิดได้แต่ก็อย่างที่บอกแหละทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วเพราะงั้นไม่พูดเยอะแล้ว โอเคผมคิดว่าน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะสำหรับ patch นี้นะครับก็สำหรับใครที่ฟังมายาวหรือว่าแบบปวดหัวฟังไม่ทันนะผมพูดเร็วขอสรุปสั้นๆแป๊บเดียวนะครับก็คืออันแรกนะเป็นกิจกรรมหรือว่าเป็น wish กาชาใหม่นะครับมีตัวจงหลีพี่จงเข้ามานะครับเลเซอร์ฉงหยินแล้วก็น้องกีตาร์ไฟนะครับเข้ามาสำหรับใครที่อยากจะเปิดแพ็คนี้หรือว่าใครที่ควรจะเปิดแพ็คนี้ สำหรับผมนะ ผมแนะนำว่าคนที่ควรจะเปิดแพ็คนี้นะ คือคนที่ไม่มีทีม ดี พี เอส หรือว่าทีมสองนะ น่าเปิดแพ็คนี้มากๆ หรือคนที่ควรจะเปิดก็คือคนที่อยากจะได้ตัวในนี้ครับ ถ้าคุณมีตัวที่อยากจะได้จริงๆ ในนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะ เปิดเลย เพราะว่าเวลานี้เป็นเวลาของคุณนะ เป็นเวลาที่คุณจะสามารถหาตัวที่คุณชอบได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ต่อมาคือแพ็คอาวุธนะ แพ็คอาวุธผมแนะนำว่าไม่ควรเปิดถ้าไม่ใช่วาน หรือว่าถ้าไม่ใช่คนที่เติมเยอะจริงๆ อยากจะหาหอกให้พี่จงจริงๆเนี่ย ไม่ควรเปิดเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากได้หอก และมีกำลังทรัพย์มีทุนเนี่ย เปิดเลยครับ เชิญ ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าใครที่แบบเป็น free to play หรือว่าไม่ได้มีการเติมเยอะเนี่ย ไม่แนะนำเท่าไหร่ ยกเว้นอยากจะได้ของพวกนี้จริงๆ แล้วแบบไม่รู้จะไปหายังไงแล้ว อยากได้ต้องได้เท่านั้นอะไรเงี้ย สามารถเปิดได้ แต่ผมก็ขอกระซิบนิดนึงนะว่าของพวกนี้คือมันมีอันอื่นแทนได้อะคือเราได้มามันไม่ได้แบบทำให้ตัวเราเก่งขึ้นก้าวกระโดดขนาดนั้นนะ เพราะงั้นผมคิดว่าต่อให้ไม่มีอะเราไปใช้อันอื่นเถอะ คือไม่อยากแนะนำให้เปิดจริงๆอะแพ็คนี้มันแย่เอาจริงนะ <laughs> โอเค ต่อมานะครับ ก็คือตัวของกิจกรรมที่จะมีการแจกเพชรนะ มี สาม กิจกรรมนะ กิจกรรมแรกคือการทดลองใช้ตัวละครนะ ก็คือเข้าไปลองเล่นตัวละคร ก็จะแจกเพชรแจกของมานะ กิจกรรมที่สอง คือกิจกรรมล็อกอินรายวันนะ ล็อกอินเจ็ดวันได้ของครบได้สามร้อยเพชรไปเปิดกันฟรีๆนะครับ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะ เป็นกิจกรรมของ quest นะ quest ที่อยู่ตลอดนะ ไม่มีวันหมดอายุสำหรับ quest ของพี่จงนะ เป็นกิจกรรม quest พี่จง จะทำได้ตอน เอ อาร์ สี่สิบ นะ พอทำเสร็จแล้วก็จะได้ตัว อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ตัว Power Gem ด้วยนะ โอเค เร็วไหม บอกแล้วสรุปสั้นๆนะครับ คือจริงๆจะทำให้สั้นมันก็ทำได้แหละ แต่ผมอยากให้ทุกคนได้ข้อมูลครบถ้วนไง ผมเลยอาจจะพูดแบบยาวนิดนึงนะ ก็ทนกันหน่อยละกัน จริงๆ คลิปนี้ก็จบแล้วนะ หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยละกันนะ ยังไงถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นพลังให้ผมนะ ทำคลิปแนวนี้ต่อไป วันนี้ผม sweetpea ก็ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Hey there, sweet pea, it'll be alright. We're a team, just you and me. Together we'll survive.